ผมมันสกปรกมากใช่ไหม ถ้าไอ้นนท์มันสะอาดนัก ก็ไม่ไปอยู่กับมันเลยล่ะ ไอ้พล อานนท์จะเข้าไปอัดประพลอีก ปานตะวันต้องรั้งตัวไว้ หันไปบอกประพล ถ้าเปลี่ยนใจได้รับรองเธอไปแน่ แล้วเดินลิ่วไปทางเรือนเล็ก ประพลจะตามแต่อานนท์ขวางไว้ แนะว่าไม่ควรตามเธอไป เขาไม่พอใจไล่ตะเพิดเพื่อนรักให้กลับไปได้แล้ว อานนท์ไม่ไปไหนทั้งนั้น จนกว่าเขาจะเลิกอาละวาดฟาดงวงฟาดงา ทางด้านปัทมาเห็นปานตะวันเดินมารีบวิ่งไปกอดถามทั้งน้ำตาว่าเป็นอะไรหรือเปล่า พวกมันไม่ได้ทำอะไรใช่ไหม ตนขอโทษที่ทำให้พี่เดือดร้อน ปานตะวันยิ้มน้ำตาคลอเบ้า ไม่เคยเห็นน้องเป็นอย่างนี้มาก่อน ไม่เป็นไร พี่ไม่เป็นไร แค่ปัดปลอดภัยดี พี่ก็สบายใจแล้ว มีเสียงอานนท์ดังขึ้นด้านหลัง คราวนี้รู้แล้วใช่ไหมว่าพี่สาวคุณรักคุณมากแค่ไหน แล้วก็อย่าดื้ออีกล่ะ คุณปานครับ ผมกลับก่อนนะครับ ผมเล่าให้ไอ้พลฟังหมดแล้ว ก็คงแล้วแต่มันว่าจะบ้าอะไรขึ้นมาอีกหรือเปล่า ปานตะวันขอบคุณอานนท์อีกครั้ง เขาพยักหน้ารับรู้หันหลังจะกลับ เดี่ยวร้องบอกว่าขอติดรถกลับไปด้วย ง่วงจะแย่แล้ว ปานตะวันเรียกเดี่ยวเอาไว้ ขอร้องอย่าบอกเรื่องนี้ให้ตั้มรู้ เธอไม่อยากให้มีเรื่องอีก เดี่ยวรับปากว่าจะเก็บเป็นความลับแล้วเดินไปกับอานนท์ ปานตะวันบอกน้องสาวให้พักได้แล้วเหนื่อยมาทั้งคืนแล้ว ปัทมาให้สัญญาว่าต่อไปนี้จะ ลองกลับตัวเป็นคนดี แต่ไม่รู้จะทำได้แค่ไหน แค่ปัดคิดได้พี่ว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีแล้วนะ พี่รักปัดและแม่ก็รักปัดมากรู้ไหม ปานตะวันว่าแล้วดึงน้องมากอด สองสาวกอดกันกลมด้วยความเข้าใจ นันทิตาเสร็จกิจกับเด็กหนุ่มที่หิ้วมาจัดแจงจ่ายเงินค่าตัวเป็นจังหวะเดียวกับทวีศักดิ์เดินเข้ามา เด็กหนุ่มหอมแก้มเธอแล้วเดินสวนเขาออกไปพลางส่งซิกให้กัน ทวีศักดิ์ถามเธอว่าหมดเงินไปกับเด็กนั่นเท่าไหร่ ก็ไม่เท่าไหร่หรอก เด็กมันบริการดี ฉันก็ให้ ว่าแต่คุณเถอะ กลับมาสภาพนี้คงพลาดอีกสิท่า นันทิตามองผ้าพันแผลที่แขนทวีศักดิ์ สงสัยงานเนี้ยฉันคงต้องลงมือจัดการเองแล้วคุณมันก็ดีแต่ปาก ทวีศักดิ์เชิญเธอตามสบาย ถ้าคิดว่าจัดการกับปานตะวันได้ นันทิตาทวงถามเรื่องเงินที่ลงหุ้นไปเมื่อไหร่จะได้เงินปันผล แถมเรื่องบอลก็เงียบไปเลย ไม่เห็นเปิดใหม่ เขาขอให้เธอใจเย็น เพิ่งให้เงินเธอไป ไม่นานนี้คงไปเล่นบอลอื่นหนักใช่ไหม เธอเสียดาย ถ้าไม่แบ่งเงินส่วนหนึ่งไปเล่นหุ้นกับเขา ก็คงยังเหลือเงินอีกเยอะ เอาน่า ใจเย็นๆนะคุณ ผมไม่ทำให้คุณเจ๊งหรอก เงินหมดคุณก็ไปขอลูกขอผัวคุณใหม่อีก แค่อย่าปล่อยให้เด็กพวกนั้นมันสูบไปจนหมดตัวก็แล้วกัน คนอย่างฉันไม่โง่ขนาดนั้นหรอก นานิตาคุยอวดโดยไม่รู้ว่าถูกทวีศักดิ์หลอกลวงอยู่ ปานตะวันเข้ามาในห้องนอนเพื่ออาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า ประพลที่รอท่าอยู่ต่อว่าเธอว่ามีเรื่องแบบนี้แทนที่จะบอกเขากลับไปบอกอานนท์ เธออยากรู้แล้วเมื่อคืนเขาไปอยู่ไหนมา เขาถึงกับสะอึกเพราะเมื่อคืนอยู่กับปณิตา แต่ยังแถสีข้างไม่ว่าเขาจะอยู่ไหนเธอก็ควรบอกเขา จริงๆคุณก็ไม่เห็นต้องอยากช่วยฉันเลย คุณอยากเห็นฉันเจ็บ อยากเห็นชีวิตฉันพัง อยากเห็นฉันเสียใจอยู่แล้วนี่ คุณน่าจะดีใจนะ ปานตะวันแดกดัน ประพลไม่พอใจสั่งเธออย่ามาประชด แล้วดึงตัวเข้าไปใกล้ๆ ทั้งคู่มีปากเสียงกัน เขาเถียงสู้ไม่ได้ ถูกเธอพูดแทงใจดำ ก็เลยรวบตัวมาจูบ เพื่อปิดปากไม่ให้เธอว่าอะไรเขาอีก เธอผลักเขาออกตบหน้าหัน ห้ามเขาทำแบบนี้อีก ทำไมจะทำไม่ได้ ในเมื่อคุณเป็นเมียผม ผมมีสิทธิ์ทำอะไรก็ได้ทั้งนั้น ประพลว่าแล้วดึงเธอมาจูบอีก คราวนี้ปานตะวันยืนเฉยให้เขาทำตามใจ คุณรู้ไหม คุณกำลังทำตัวเหมือนที่ไอ้ทวีศักดิ์มันทำกับฉันเมื่อคืน ถ้าคุณคิดว่าฉันไร้ค่าขนาดนั้น ก็เชิญทำต่อ ปานตะวันต่อว่าน้ำตาคลอ ประพลรู้สึกผิด รีบถอยห่าง ผ่านไปพักใหญ่ ปานตะวันอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จ เดินออกจากห้องแต่งตัว ประพลรู้ว่าตนเองทำตัวแย่กับเธอ เดินไปหายังไม่ทันอ้าปากขอโทษ มีเสียงปณิตาเคาะประตูห้องเรียกเขาดังขึ้นเสียก่อน เขามองปานตะวันแวบหนึ่งก่อนเดินไปเปิดรับ ปณิตาไม่ได้เกรงใจเธอแม้แต่น้อย เดินเข้ามาเกาะแขนเขา บอกว่านิตยสารที่นัดมาให้สัมภาษณ์มารออยู่ข้างล่างแล้ว นี่เขายังไม่เปลี่ยนชุดอีกเหรอ อาสาจะดูชุดให้ แล้วเดินไปที่ ปานตะวันซึ่งยืนอยู่หน้าห้องแต่งตัว สั่งให้หลบหน่อยตนจะเปลี่ยนชุดให้พี่พล ขอโทษนะคะ นี่ห้องส่วนตัวของสามีภรรยา รบกวนคนนอกออกไปด้วยค่ะ ปณิตายืนกรานจะเปลี่ยนชุดให้ประพล ปานตะวันบอกว่าเขาเปลี่ยนชุดเองได้ไม่ได้พิการ ที่สำคัญภรรยาของเขาก็ยืนอยู่ตรงนี้ เธอทำให้สามีของเธอได้ ปณิตาข่มอารมณ์สุดๆ หันมองประพลจะเอายังไง นี่เลือกชุดไว้เถอะค่ะ เดี๋ยวพี่เปลี่ยนเอง ใหญ่ตัวแสบยิ้มเย้ย ปานตะวันเดินกระแทกไหลเข้าไปในห้องแต่งตัวเลือกชุดเสร็จ เอามาให้ประพลแล้วออกจากห้อง ปานตะวันต่อว่าเขาที่ปล่อยให้ผู้หญิงอื่นเข้ามาถึงห้องนอนของเรา นี่ถ้าเธอไม่อยู่เตียง นั่นคงกลายเป็นเตียงของผู้หญิงคนนั้นไปแล้ว เขาต่อว่าเธอกลับที่หาว่าเขาคิดแต่เรื่องสกปรก เธอเองก็คิดเหมือนกัน ถึงเขาจะเลวแต่ก็ไม่เคยคิดจะทำอะไรทุเรศทุเรศแบบนั้น ก็ดีค่ะ เพราะถ้ามันเป็นแบบนั้น ฉันบอกแล้วนะคะ ฉันจะไม่ทน หึสุดท้ายก็หาข้ออ้างอยากเลิกกับผมจริงๆงั้นเอางี้ไปเอาค่าตัวของคุณที่ผมจ่ายไปยี่สิบล้านมาคืนผมและผมจะปล่อยคุณไป แต่ถ้าหาไม่ได้ก็เอาตัวเนี่ยมาใช้หนี้ไปเรื่อยๆตกลงไหมประพลจ้องปานตะวันเขม็งปณิตาที่แอบฟังอยู่หน้าห้องยิ้มสะใจรอจนปานตะวันออกมาจากห้องวิ่งไปดักหน้าเสนอจะจ่ายเงินยี่สิบล้านบาทแทนเธอเองจะได้ไปพ้นๆจากพี่พลเธอหาเงินเองได้ไม่ต้องรบกวนปณิตา หาที่ไหนเหรอจะต้องขายตัวนอนกับผู้ชายอีกกี่คนเหรอถึงจะได้เงินขนาดนั้นนี่ฉันหวังดีนะถึงจะช่วยไม่ต้องนอนกับใครเยอะหรอกค่ะนอนกับคุณประพลคนเดียวเขาก็คงจ่ายได้ พูดจบปานตะวันผลักไปปณิตาโกรธจัดที่โดนต่อกลับแต่ไม่กล้าทำอะไรเพราะทีมงานจากนิตยสารอยู่ข้างล่างเต็มไปหมด ก่อนเริ่มการสัมภาษณ์ประพลกับปานตะวัน จะต้องถ่ายรูปคู่กันตามมุมต่างๆของบ้านสีหน้าของทั้งคู่ดูรักกันแบบฝืนๆจนเป็นที่เมาส์แตกของทีมงานเรื่องที่ขาเตียงของทั้งคู่สั่นดูท่าจะเป็นจริง ยิ่งเห็นปณิตาคอยเอาอกเอาใจประพลไม่ห่างทั้งที่เมียของเขายืนหัวโดยิ่งตอกย้ำข่าวเช้าว่าเป็นเรื่องจริงเมื่อถึงตอนให้สัมภาษณ์พิธีกรถามถึงเรื่องภาพหลุดของประพลกับปณิตาว่ามีอะไรจะแก้ข่าวไหมเขาไม่เห็นต้องแก้อะไรเขากับปณิตาสนิทกันมานานแล้วจะสนิทกันมากกว่านี้ก็ไม่แปลกแล้วหันไปถามปณิตาว่าจริงไหม ค่ะสนิทกันมาตั้งนานก่อนที่พี่พลจะเจอกับคุณปานอีก แล้วคุณปานไม่รู้สึกอะไรเหรอคะ ไม่ค่ะมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลปานไม่ถือถ้าไม่ล้ำเส้นปานตะวันพูดด้วยน้ำเสียงและสีหน้าเรียบเฉยจนทีมงานขนหัวลุกไปตามๆกันพิธีกรเห็นแบบนี้ก็ขอถ่ายภาพหมู่สามคนหน่อยเพื่อเป็นการยืนยันว่าไม่มีปัญหาอะไรกันจริงๆประพลยินดีให้ถ่ายจากนั้นปานตะวันประพลและปณิตาถ่ายรูปร่วมกันโดยเขานั่งกลางปณิตาโพสท่าแสดงความเป็นเจ้าของเขาสุดฤทธิ์ขณะที่ปานตะวันทำหน้าเบื่อสุดๆเสร็จการสัมภาษณ์ปณิตาชวนประพลไปหาอะไรกินกันที่ไหนดีเขาตามใจให้เธอเลือกมาได้เลยปณิตาถามปานตะวันจะไปด้วยกันไหมปานตะวันส่ายหน้าขอบายแล้วเดินตรงไปที่เรือนเล็กถามจันทนีถึงเงินสินสอดยี่สิบล้านจะเอาไปคืนประพลจะได้เลิกกัน จันทนีขอให้เธอทนอีกหน่อยไม่ได้เหรอเผื่อเขาหายโกรธจะได้ไม่ต้องจ่ายปานตะวันไม่คิดว่าเขาจะหายโกรธง่ายๆท่านก็รู้ว่าเธอเป็นลูกแม่พรมันเปลี่ยนอะไรไม่ได้ แม่ขอโทษนะปานเพราะแม่คนเดียวรพีพรรู้สึกผิดปานตะวันขอร้องรพีพรอย่าโทษตนเองถ้าประพลรักเธอจริงต้องไม่ทำแบบนี้รพีพรอยากรู้ว่าเธอจะไปจากเขาจริงๆใช่ไหมเธอไม่ได้อยากไปแต่ก็ไม่รู้จะทนสภาพแบบนี้ได้นานแค่ไหนจริงๆแล้วเธอไม่อยากไปในวันที่เธอเกลียดเขาถ้าวันนี้เธอไปได้ก็อยากจะไปเผื่อจะเก็บความทรงจำดีๆระหว่างเราไว้ได้บ้างแล้วถามจันทนีตกลงว่าเหลือเงินเท่าไหร่จะได้คืนเขาเท่านั้นก้อนที่เหลือเธอจะจัดการเอง อย่าบอกนะว่าหมดแล้ว เงินตั้งยี่สิบล้านนะแม่ ปานตะวันร้องเอะอะ ปัทมาต่อว่าแม่ตนเองว่าเงินตั้งเยอะ เอาเข้าบ่อนหมดเลยเหรอ จันทนีเอาเงินไปเล่นพนันแค่นิดหน่อย ส่วนที่เหลือวันก่อนคุณประพลแนะให้เอาไปลงทุนเงินจะได้งอกเงย ท่านก็เลยให้เขาไป ปานตะวันถึงบางอ้อที่แท้เป็นแผนของเขาที่ต้องการยื้อเธอไว้ รพีพรอาสาจะจัดการเรื่องนี้ให้เอง สายวันต่อมารพีพรนัดประพลมาเจอกันที่ร้านอาหาร เอาเช็คเงินสด ยี่สิบ ล้านบาทมาจ่ายเขาเพื่อแลกกับอิสรภาพของปานตะวัน เขาฉีกมันทิ้ง เงินที่เธอให้ฉันมาก็คือเงินของพ่อฉัน มันไม่ง่ายไปหน่อยเหรอที่จะเอาอัดยายมาซื้อขนมยาย ฉันไม่เอา ประพลว่าแล้วเอาเศษเช็คปาใส่หน้ารพีพรเตือนเขาเรื่องที่ทำร้ายปานตะวันให้เจ็บ เพื่อจะให้ความเจ็บปวดส่งต่อมาถึงเธอ ระวังคนที่เจ็บที่สุดจะเป็นตัวเขาเอง ขณะที่การเจรจาระหว่างรพีพรกับประพลยังไม่เป็นท่า ปานตะวันที่นั่งอยู่หน้าเปียโนนึกถึงเพลงที่ตนเองแต่งค้างไว้ และประพลสัญญาจะแต่งต่อให้จบเพื่อให้เป็นเพลงของเรา คิดถึงเรื่องนี้ขึ้นมาน้ำตาพานไหล นันทิตาลงมาเห็นเธอ เขาก็เล่นงานทันทีว่าวันๆไม่คิดจะทำตัวให้เป็นประโยชน์เลยเหรอ เอาแต่นั่งเกาะผัวกินไปวันๆ แล้วไล่ให้ไปทำ อะไรให้กิน ย้ำให้เร็วๆด้วย เพราะหิวมาก ปานตะวันรีบไปทำตามคำสั่ง ระหว่างปานตะวันกำลังทำอาหารให้นันทิตาอย่างตั้งอกตั้งใจ ปัทมาในชุดนักศึกษาโผล่หน้าเข้ามาถามว่าทำอะไรอยู่ เธอทำอาหารให้นันทิตากิน ปัทมาแปลกใจ คนรับใช้ก็มี ทำไมต้องทำเองด้วย ช่างเถอะ พี่ไม่อยากมีปัญหา แล้วเนี่ยแต่งตัวซะเรียบร้อยจะไปไหนล่ะปัทมานัดกับอานนท์ให้พาไปสมัครเรียนหนังสือ แล้วชมเขาว่าเป็นคนดี ปานตะวันไม่น่าเลือกแต่งงานผิดคน แล้วนึกได้ว่าไม่ควรพูดรีบขอโทษพี่สาว ปานตะวันอธิบายว่าเรื่องของความรักไม่มีเหตุผล แล้วก็ไม่มีวันเข้าใจด้วยว่าทำไมถึงรัก ปัทมานึกถึงตนเองที่ตอนนี้แอบหลงรักอานนท์ และยังนึกถึงไปตอนแอบขโมยหอมแก้มเขาคืนที่เขาเมาก็อดยิ้มไม่ได้ ปานตะวันเห็นน้องสาวใจลอย ยิ้มคนเดียวถามว่าเป็นอะไร อ๋อ เปล่า นี่เสร็จแล้วใช่ไหม ปัดช่วยยกออกไปนะ ปัทมาว่าแล้วยกจานอาหารออกไป นี่มันอะไรคุณปัด แล้วคุณปาน ยิ่งเห็นสภาพมอมแมมของปานตะวัน อานนท์ยิ่งตกใจ ก็ถามอีแม่ผัวตัวแสบของพี่ปานดูสิว่ามันทำอะไรพี่ปาน อยากจะตบสักดอก ปัทมาปรีเข้าใส่ อานนท์รั้งตัวไว้ นันทิตาสั่งให้เขาพาพวกตัวสกปรกออกไป ครู่ต่อมาปัทมาเปลี่ยนชุดใหม่เสร็จ บ่นกับอานนท์ไม่คิดจะพูดอะไรกับพี่ปานบ้างเหรอ โดนทั้งแม่ผัว ทั้งผัวกลั่นแกล้งแบบนี้ได้อย่างไร อานนท์ไม่รู้จะพูดอะไร ในเมื่อปานตะวันตัดสินใจที่จะทน เขาก็เลยทำได้แค่เอาใจช่วยเท่าที่จะช่วยได้ ไว้พาเธอไปสมัครเรียนเสร็จ ขอแวะที่ออฟฟิศหน่อย เผื่อเจอประพลจะได้คุยเรื่องนี้ เสร็จจากพาปัทมาไปสมัครเรียน อานนท์แวะมาคุยกับประพลที่ออฟฟิศ เรื่องที่ตนเองไปเจอนันทิตากำลังทะเลาะกับปานตะวัน ขอให้เขาเคลียร์เรื่องนี้กับแม่ ไม่อย่างนั้นปานตะวันจะอยู่ลำบาก เขาอารมณ์ค้างมาจากคุยกับระพีพรก็เลยพานหาเรื่องอานนท์ที่มักจะไปหาปานตะวันที่บ้านตอนเขาไม่อยู่จนเกือบจะวางมวยกัน ฝ่ายปัทมาแวะไปคุยกับตั้มและเดี่ยวที่ห้องอัดเสียง ถามว่าจะทำอย่างไรกันต่อ ในเมื่อพี่ปานไม่ได้ร้องเพลงแล้ว เดี่ยวเล่าให้ฟังว่าอานนท์จะให้เราสองคนทำงานเบื้องหลังไปพลางก่อน ถ้าหานักร้องนำได้เมื่อไหร่ค่อยมาฟอร์มวงกันใหม่ ตั้มคิดว่าถ้านักร้องนำไม่ใช่ปานตะวันก็ไม่อยากทำวงอีกแล้ว จังหวะนั้นอานนท์เข้ามาตามปัทมาให้กลับกันได้แล้ว ตนคุยกับประพลเสร็จแล้ว จากนั้นไม่นาน อานนท์กับปัทมามาถึงเรือนเล็ก เห็นจันทนีนั่งเครียดอยู่หน้าบ้าน ถามว่าเกิดอะไรขึ้น ท่านเล่าว่ารพีพรโทรมาบอกเมื่อครู่นี้ว่าเอาเงินไปคืนแล้ว แต่ประพลไม่เอา บอกให้ปานตะวันหามาคืนเอง อานนท์งงว่านี่มันเรื่องอะไร ปัทมาเล่าว่าประพลบอกพี่ปานว่าถ้าอยากเลิกก็ให้เอาเงินยี่สิบล้านบาทมาคืน อานนท์ไม่เห็นปานตะวันอยู่ด้วยก็ถามหา ได้ความว่า เธอไปหางานทำที่ค็อกเทลเล้าแห่งเดิม ปัทมาถึงกับร้องเอะอะ นี่พี่ปานจะบ้าไปแล้วเหรอ อานนท์อดเป็นห่วงไม่ได้ ถ้าประพลรู้เข้ามีหวังเกิดเรื่องแน่ ที่ค็อกเทลเล้า น้ำหวานซึ่งคอยช่วยเหลือปานตะวันมาตลอด ครั้นเธอขอกลับมาทำงานที่นี่อีกครั้ง น้ำหวานจึงไม่ขัดข้อง เพียงแต่เตือนเธอว่าถ้าเธอกลับมาทำงานที่นี่เพราะต้องการประชดสามี ระวังจะมีปัญหาตามมาขอให้เธอคิดให้ดีๆ ปานตะวันยืนยันว่าตนเองคิดดีแล้ว ด้วยความเป็นห่วง อานนท์จึงแวะไปที่ค็อกเทลเล้า ดูปานตะวันขึ้นโชว์อย่างไม่ค่อยสบายใจนัก พวกนักท่องเที่ยวทั้งหนุ่มทั้งแก่ต่างส่งเสียงฮือฮาที่เห็นเธอกลับมาขึ้นเวทีอีกครั้ง ครั้นเธอแสดงจบ พวกนั้นเข้าไปลุมล้อม อานนท์ต้องรีบกันตัวเธอออกมา ในเวลาต่อมา ปานตะวันเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จจะกลับบ้าน อานนท์ที่รอท่าอยู่ ขอร้องเธออย่ามาร้องเพลงที่นี่อีกเลย และเสนอให้เธอเอาเงินของเขาไปใช้คืนประพล ปานตะวันไม่อยากเป็นหนี้บุญคุณใครอีก อยากหาเงินด้วยความสามารถของตนเอง จะได้ไม่มีใครมาดูถูกว่าดีแต่เกาะสามีกิน อานนท์เสนอจะหางานถ่ายแบบ เล่นหนังเล่นละครให้เธอจะได้ไม่ต้องมาทำงานที่นี่ ใครเขาอยากจะได้คนที่แต่งงานแล้วเป็นเล่นหนังเล่นละครล่ะคะ คุณปานเพิ่งพูดเมื่อกี้ว่าไม่อยากให้ใครดูถูก แต่ตอนนี้คุณปานกำลังดูถูกตนเองอยู่นะครับ ผมรู้นะครับว่าคุณปานไม่อยากทำแบบนี้ คุณก็แค่ประชดไอ้พลมัน คำพูดของอานนท์แทงใจดำปานตะวันเต็มๆ